ตอบแทนคอยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสุยิงหลายเน็ตหมดหรือบอสบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรือไอ้ายบ่รอคือจังณเดชน์หรือปฏิเสธอ้าย
สวัสดีครับ สวัสดี FC สวัสดีเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปนี้เราบุก วัยรุ่นระนองนะครับเราบุกวัยรุ่นระนองนะครับเราบุก บ้านคนดัง <laughs> วิ่งเตลิด 2-3 รอบเลยถนนหลวงแพ่งเนาะ แกน่าจะเพิ่งมาอยู่เพราะว่าแต่ก่อนแกไม่ได้อยู่ที่นี่นะผมเคยสอบถามแกครั้งหนึ่งแล้ว ทีนี้เห็นรถหล่อๆไหมมีรถหล่อๆอยู่2คันนะครับ บอกเลยแล้วกันคือพี่รมเด็กระนองนะครับ แต่ก่อนที่ผมเคยถ่ายคลิปแกไปคลิปหนึ่งนะแกจะขับรถพ่วงรถน้ำนะครับ นะเดี๋ยวนี้ก็คือเห็นว่าซื้อรถ มาขับวิ่งเองผ่อนเองนะครับแต่ตัวนี้มันไม่ใช่สภาพนี้ด้วยนะมันเป็นหัวแบบหัวแตงโมรุ่นเก่าๆอ่ะเดี๋ยวจะมาถามแกว่ารุ่นไหนแล้วเปลี่ยนสภาพมาประมาณนี้มันเป็นยังไงแล้ว ไปเจอกันกับพี่รมตัวจริงเลยพี่รมมาดิพี่รม อยู่ไหนอะเท่าแก่
สวัสดีครับโอ้น้องสุริยาคนดังมาถึงบ้านเลยวันนี้สวัสดีครับผม
<laughs> สวัสดีครับ สวัสดีคนดัง โอเคครับผมสวัสดี
รถไม่เคยเก่าในสายตารมนะดูนะดูแต่ละคันนะ
ก็คอนเซปต์ของพี่รมก็เวลาจะถ่ายคลิปก็รมเด็กระนองก็คือ
รถไม่เคยเก่าในสายตารมนะ
แล้วก็อะไรนะเงาวับชับพิง
แววับชับพลิงนะครับผม
ถ้า <laughs> FC จริงๆจะรู้
ครับผมนี่ฮะ
<laughs> แล้วก็เวลาไอ พี่รมเด็กระนองเนี่ยมันคือฉายาของพี่นี่คือพี่เป็นคนระนองเหรอ
ใช่ผมมาจากระนองเงิน100 เดียวแล้วผมมีวันนี้ได้นะฮะเงิน100 เดียวนะครับ
ก็อย่างคลิปก่อนที่เราเจอกันผมไปซื้อยางขัดยางพี่ตอนนั้นพี่ยังขับรถพ่วงวิกเตอร์อยู่เลย
ใช่ใช่เป็นลูกน้องเขา
38หรือ344ไม่รู้คันนู้น
อันนี้38ครับ 38 ครับ
ยังรอเลยแล้วอันนั้นคือเป็นลูกน้องเขา
ครับเป็นลูกน้องเขา
แล้วอุปกรณ์แต่งได้ออกมาพี่
ก็อุปกรณ์แต่งผมบอกแล้วว่าผมเอาแต่ฝาครอบล้อกับแล้วพยาง
แค่นั้น ที่เหลือก็ปล่อยเดี๋ยวนี้ก็ยังรออยู่ไหม
ไอ้พวกนั้นผมไม่ก็เครื่องเสียงก็ยังอยู่แต่ว่าไม่รู้นะอันนั้นเราก็ไม่เข้ากายครับผม
อ๋อเราไม่ได้เห็นละ ทีนี้พอพี่รมออกมาแล้วเห็นไปเอาเจ้าคันนี้มาในสภาพวันแรกอ่ะผมเห็นมันเป็นหัวตัวเก่าอ่ะนี่มันเป็นฮิโน่ตัวเก่าอ่ะ
F7 F17 นะ
S17 เดี๋ยวพี่รมส่งรูปเก่าๆให้ไลน์ผมเลยนะผมจะเอาขึ้นในช่องให้พอ S7 มาสภาพแบบ
ได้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  F17
วันแรกก็คือล้อก็ปล่อยไปเลย
ก็
ถอดล้อ
ล้อก็ผมก็เอาไปขาย
มันเป็นล้อผ้าใบ
มันเป็นล้อไปนั่นผมก็เลยว่าขายคือว่าแบบเราทุนน้อยเราขายแบบนั้นไปเราเพิ่มอีกหน่อยได้เราได้แบบนี้ใช่ไหม
อ๋อเราก็เอาอันนี้ก็คือเป็นกระทะ
ล้อแม็กหมดครับล้อแม็กใหม่หมดครับ
อ๋ออ๋อ
อันนี้เป็น
วันนั้นก็น่าจะบวกยางใหม่ด้วยไหม
ไม่อันนั้นไม่เกี่ยวอันนี้คือเราซื้อใหม่เลยชุดนั้นเราขายเพื่อน
อ๋อยาง
FC ด้วยกัน
ผมเห็นอยู่ผมดู TikTok พี่
ใช่ใช่เพราะว่าเหมือนกับว่าพี่จะทำคอนเซ็ปต์ของพี่ก็คือว่าเฮ้ยเราพอเราเริ่มมีหน่อยเราก็ช่วยเหลือเพื่อนบรรทุกด้วยกันเพราะเราเติบโตมาจากรถบรรทุก
แบ่งปันเพราะยางมันยังไปใช้ต่อได้ผมดูอยู่
โอ้ยใช้ต่อได้อยู่กิ๊บเลยแต่ว่าที่ว่าความรู้สึกของเราอ่ะเราทำรถเก่าเราจะแต่งรถอ่ะเราต้องมาบิ้วช่วงล่างก่อนไม่ใช่ว่าเฮ้ยมาแต่งสวยแต่รถวิ่งไม่พังไม่เอานะฮะ
ก็คืออันนี้เอามากี่เดือนแล้วพี่
อันนี้เอามายังไม่ถึงปีเลยประมาณ เอาตีเบ็ดเสร็จประมาณ5 เดือนได้นะ
ประมาณ5 เดือนพี่ไอหัวแตงโมนี่พี่ได้วิ่งงานอยู่แป๊บหนึ่งไหมไอหัวนั้นอ่ะ
5 เดือนนะ วิ่งครับวิ่งอยู่ประมาณ3 วันร้อนนะ <laughs> ร้อนมากนะ
อ๋อเออก็ไม่มี
ก็ไม่มีแต่ว่าด้วยความแต่เนี่ยเขาเรียกว่าขอบคุณความจนที่ทำให้เรามีวันนี้นะฮะเราได้ดิ้นรนนะได้ถังนี้ก็เก่าๆนะน้องดูนะสภาพตอนแรกๆนะ
อ่า อ่า จำได้อันนี้คือเป็นถังเดิมทำสีใหม่ใช่ไหมพี่
ทางเดิมแล้วผมมาแบบว่าไอปีกมันไม่สวยพอทรงเดิมเราทำสียังไงก็ไม่สวยเพราะทรงมันไม่สวยเราต้องจัดทรงต่อปีกขึ้นไป
อ่า อ่า อ๋ออันนี้คือเป็นต่อปีกขึ้นไปอ๋ออันแรกมันจะเป็นมนๆเลยใช่ไหม
ต่อปีก พอมนทำสีมันก็ดูเก็บขี้เหร่มันไม่
เขาพับเป็นสแตนเลสไหม
อันนี้ปีกบนสแตนเลสไอถังเหล็กนะ
อ๋อ
ถังเหล็กนะ
อย่างนี้ก็คือที่เขียนว่าสุพรรษานี่คือชื่อใคร
ก็ชื่อเมียครับ
ชื่อแฟนเจ้าของบริษัท <laughs> ชื่อเจ้าของบริษัท
ทุกระบบจบที่เมียครับผม
อ่า สุพรรษาแล้วก็บริการน้ำจืดน้ำเค็มก็หมายความว่าคันเนี้ยมันบรรทุกได้ทั้งน้ำจืดน้ำเค็ม
ใช่น้ำจืดน้ำเค็มวิ่งลงบ่อกุ้งบ่อปลา แบบห้องแถวโรงงานใช่ไหมที่ล้างโรงงานนะฉีดล้างถนนเงี้ยเราไปหมดนะมัน
อืม ก็คือติดต่อเบอร์นี้ได้เลยใช่ไหมพี่
ได้ครับผมนะเฉพาะไอ้ถ่วงปั๊มน้ำมันที่ถ่วงถังอะไรเงี้ยมันเราก็จะมีรับเหมาที่ว่าพวกทำ
อืม
ปั๊มน้ำมันเขาจะเอาถ่วงถังน้ำมันเงี้ยมันต้องเอาน้ำไปถ่วงก่อนถ้าไม่นั้นเวลานั้นนะมันจะเอียง
อ่า อ๋อ
นี่คือการ
ก็คือถ้าเขาใครสงสัยเรื่องซื้อบริการน้ำดื่มก็คือติดต่อที่เบอร์นี้เลย
เรื่องน้ำ ได้เลยครับผมเนี่ยครับ
มันพิลมก็คือ
ก็จะมาไอ้นี่ก็ฝาครอบล้อที่เราไปขับ
ที่เอามา
ที่น้องติดตามพี่มาตลอดแล้วน้องก็ดูนะฝาครอบล้อชุดเนี้ย
ที่ทำเองจะมีชุดทำเองอยู่
ชุดเนี้ยคือผมไปขับคันไหนผมก็ต้องเอาไปด้วยเพราะว่าผมรักมาก
เอาไปด้วย อ่า
รัก น้อยกว่าเมียนิดนึง
ก็คือมาจากรถพ่วง3 ซีซีใช่ไหม
อุ้ยมาจากคันแรกที่ผมอยู่เลยมาจากคันแรกที่ผมอยู่รถน้ำเลยนะ
มาจากไหนก็ไม่รู้ อืม
ตั้งแต่นาซ่ายันพื้นนะ
อ๋อไอที่เอาไปประกวดคันที่เอาไปประกวด
ใช่ตั้งสมัยนาซ่ายันพื้นเลยเนี่ยมันเป็นความชอบสมัยเราขับรถบัสนะ
อืม
ยุค90ก็รู้จักกันนะตรงนี้นะ
ก็สวยนะพี่เข้ารูปเลยปกตินี่คือถ้าในนัดก่อนนี่คือยางน่าจะเงาวับจะพิงนะ
โอ้โหใช่เพราะว่านี่
<laughs> วันนี้ไม่ได้นัดกัน
ใช่นี่ก็คือว่าแบบ
<laughs> อันนี้มาแบบไม่ได้นัด
เราวิ่งงานมา3 เที่ยวนะนี่วิ่งงาน3 เที่ยวแล้วก็มาซ่อมเช็คบำรุงรถนะ
วันเนี้ยนะอ๋อ อืม
ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์อย่างเงี้ย
ด้านหลังก็จะประมาณนี้เอกลักษณ์ของพี่ลมก็เสาธงเหมือนเดิม
ใช่แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้ตังค์หมดนะเพราะว่าเราจะเพ้นนั่นนะแต่ว่าตังค์หมด
อ่า ตังหมด จะเพ้นน่าจะเป็นเพ้นหน้าพี่
ใช่เพราะว่าตังค์หมดนะ
ตังหมดก่อน <laughs> รอก่อนหาตังก่อน
ตังค์หมดนะ นะ
โอ้บางฝุ่นนี่คือจัดเองไหมพี่
ง่ายๆนะ ตอนนี้ครับเหมือนเดิมนะทรงเดิม
อย่างนี้เขาเรียกอะไร90ป่ะกว้าง
กว้าง90ครับแต่มันไม่โลกสวยดูนะมันไม่ได้ยื่นเยอะนะถ้ายื่นอย่างเงี้ยอันนี้ยื่นออกมาแค่นี้นะครับมันไม่ได้
90 นิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวกำ ลังกันกระเด็นได้
มันไม่ได้อะไรมากมายนะ
ก็คือ เชื่อมยึดอ๋อยิงน็อตชุดซีออกมา
ใช่ยิงน็อตไม่ได้เชื่อมนะยิงน็อตไว้
ใช่เอาตัวนี้ก็ให้มันอ๋อดิ้นได้
ตัวนี้เราทำไอ้ตัวนี้ไว้กันถ้าเป็นโซ่ยึดตัวนี้นะเวลาเราตกหลุมปั๊บโซ่ขาดปั๊บถอยเหยียบ
อ่า
นะ
อันนี้ก็ดีนะพี่มันดิ้นได้ดีมัน
เรา ใช่เรามีประสบการณ์นะน้องที่ใช้โซ่อยู่พอเราโซ่หลุดเราถอยเข้าปั๊บเหยียบปุ๊บเรียบร้อยเลยนะ
อืม ธงนี่มีรูปเหรอคืออะไรอ๋อไม่ใช่
ไอ้นี่ไอ้เขาบริจาคมาครับ
อืม
บริจาค
ข้างหน้าแล้วดูข้างหน้าหน่อยข้างหน้าผมเห็นว่าวันนั้นพอพี่แต่งกระจกหน้านี่ก็จะเป็นนายหมัดมั้งคนเดิมใช่ไหมนี่
สติกเกอร์ในหมัดครับ
เขาต้องมาตัดสดเลยใช่ไหม
ใช้ตัดสดเลยนี่สติกเกอร์ในหมัด
นี่ด้านหน้านี่จะเต็มระบบของพี่รมสไตล์เขาจะประมาณนี้
รมเด็กระนองนะเขาสติกเกอร์น้องๆก็ถามว่าเฮ้ยมองเห็นได้ยังไงนะเดี๋ยวนะน้องขึ้นไปดูหน้ารถนะว่าเฮ้ยเป็นนั่งอยู่ข้างในแล้วมันชัดเจนขนาดไหนใช่ไหม
มันเห็น ขึ้นได้ไหมวันนี้ขึ้นได้ไหม
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวว่ามันจะรกๆไปหน่อยนะว่าไม่ได้เก็บนะเปิดได้เลยได้นะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มัน
โอ้โหไม่เป็นไรพี่
จะรกๆไปหน่อยนะเพราะว่าเรายังไม่ได้เก็บโอ้โหนี่ตรงตอนแรกมันก็ขาวๆอย่างเงี้ยนะพอวิ่งไปมันก็เปิดนะเป็นรถ10 ล้อของเรานะ
โอ้พี่ เบาะโหลดเหมือนเดิมสไลด์พี่รม
พอรถมาแล้วสไตล์เดิมครับเนี่ย
โอ้โห
มันเป็นสไตล์แบบนี้เราจะเป็นแบบนี้ นะ
สบายสบายเหมือนรถบัสอะ
ใช่
มองก็
แล้วดูหน้านะดูจากที่ผมมองอยู่ข้างหน้าเห็นไหม
อ๋อเราจะมองประมาณ
เป็นไม่รู้กันตรงกันรู้คนขับหน้าคนขับพอดีไง
มันจะพอดี
โลกสวยก็ไม่เข้าใจก็ดู
อันนี้คือนายหมัดมาตัดที่นี่เลย
ชับข้ามาทับถึงที่เลย
แล้วยังหมดหน้ากระจกเฉพาะหน้ากระจกหรือว่าเขาคิดพร้อมกันเลยไหมเนี่ย
คือทั้งหมดนี่คือ15,000นะ
15,000นี่คือด้านข้างด้วย
หมดเลยครับหมดเลยหมดคือเหมา
โอ้เขาใช้เวลาตัดนานไหม
ไม่ถึงครึ่งวันนะ
นายหมัดนี่เขาก็อยู่ลาดกระบังวะพี่
ใช่ใช่แต่ว่าเขาแบบฝีมือคือถ้าผมเคยเอาสติ๊กเกอร์คนอื่นมาโหมันเสียเวลานะเสียเวลาทำมากินเราในมานี่มาไม่ถึงวันหนึ่งเราได้ทำงานแล้ว
ตัดสดเขาเรียกว่าตัดสดเลย
ใช่เนี่ย
เพราะว่าตัดในกระจกมันไม่เป็นไรอยู่แล้วเนาะ
ใช่ไม่ไอ้ฝีมือเขาคือเขาไม่กันแบบมันเบาอ่ะ
แล้วมาที่เรื่องหัวพี่อันนี้หัวแตงโมเก่าๆก่อนใช่ไหมคันนี้แล้วพี่มายกหัวตัวนี้ใส่ราคาประมาณเท่าไหร่พี่บอกได้ไหม
ครับ ไอ้ตัวนี้ จริงๆแล้วเขาให้มา170,000นะ170,000ทีนี้พอจังหวะพอดี เราอยู่ในวงการรถบรรทุกเขาเคยดูการช่วยเหลือเกื้อกูลรถพังรถเสียพี่ช่วยวงการรถบรรทุกด้วยกันเขาแต่เองเอาพี่ให้เอา150,000 150,000
150,000 เราสภาพนี้เลยไหมพี่
อ่ะใช่150,000พอดีเจ้าของอู่นั่นก็เป็น FC กับเราใช่ไหมค่ายกหัวค่าอะไรเขาเอาแค่20,000เองนะคิดดูนะ
โอ้โห
ค่าแปลงค่าเปิง
แล้ววายสายไฟอะไรพวกนี้
นั่นเรียบร้อยหมดเลยเขาเอาแค่ 20,000นะคือหาทำไม่ได้แล้วนะอู่แสงมณีฮะอยู่ชลบุรีครับ
20,000 เนี่ยนะโอ้โห ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้หรอกราคาเนี่ย
ขอบคุณด้วยครับเฮียนะฮะเฮียก็เห็นเราเด็กคนมาจากระนองทำมาหากินเนี่ยนะน้องไม่มีหรูหราชีวิตพี่เนี่ยลวกมาม่าทอดไข่แดกเพื่อรถสวยครับผม
<laughs> ดูอยู่
นะฮะเนี่ยน้องไปดูรถบัสนะเนี่ยเงินร้อยเดียวร้อยเดียวนะ
อ่า ครับเดี๋ยวรถบัสเดี๋ยวคันต่อไปพี่เดี๋ยวไอเนี่ยมันเป็นรุ่นอะไรพี่ลงไปข้างล่างก็ได้
F17 ครับ F17 กีโน่
เขามันเป็น10 ล้อเพลาเดียวหรือสองเพลา
ตัวนี้จะเป็นสองเพลาแต่ว่าโดนตัดตอนเนื่องจาก
อ๋อเดิมเขาจะเป็นสองเพลา
เถ้าแก่เก่าเขาเหมือนกับว่าเขาแบบไม่มีเงินไปซ่อมแล้วเขาก็เอาเฟืองข้างหลังมาใส่ข้างหน้าแล้วก็ตัดออกไป
อืม
แต่ว่ายังเป็นสมุดก็ยังเป็นสองเพลาอยู่
แต่คือตรงนี้พี่ลงกับเพลาเดียวก็วิ่งได้ปกติ
แต่ว่าไอ จุดเนี้ยพวกเนี้ยมันยังมีไอคือว่าสองเพลาอยู่แต่ว่าแค่เอาเฟืองออกเฉยๆ
อ๋อแล้วอย่างข้างหน้าเนี่ยนอกจากเอาหัวมาใส่แล้วพี่รมติดตั้งอะไรเพิ่มบ้างครับจากหัว
ก็มีสเกิร์ตอันนี้
สเกิร์ตชิ้นหนึ่ง
ตอนแรกไอตัวนี้จะไม่มีชิ้นนี้ผมซื้อมาใหม่เพราะว่าไอชิ้นความชอบของเรา
อ่า เขาเรียกว่าสเกิร์ตยิ้มเล็กเนาะแบบนี้
ยิ้มเล็กยิ้มเล็ก
ยิ้มเล็ก
แล้วทีนี้ว่าสไตล์เรามันชอบสไตล์เตี้ย
มันต้องเตี้ย
เราก็เอาตัวนี้มาแล้วก็ตัวนี้มา
ต่อตัวนี้สักน่าจะประมาณ7 นิ้วไหม
ใช่ใช่ไม่ถึงไอ้ตัวนี้
ไม่ถึงประมาณ5 นิ้ว
มาจากรถน้ำปลาพรวิมลนะซื้อมาให้จากทับตะแกนะ
โอ้ซื้อมาจากทางใต้เลย
เนี่ยเขาเอามาให้เลยนะ FC เรา
แล้วอย่างนี้โดนไปเท่าไหร่
อันนี้โดนไป แบบว่าพักพวกกันเขาให้มา1,300นะฮะ
โอ้โหพี่
นะ
มันมีไฟใช่ไหมตัวเนี้ย
มีไฟไหมอย่างเท่าที่จริงแล้วก็ขาย1,800 1,500นะแต่จริงๆนะ
อ๋อ ผมซื้อ1,900ไป <laughs>
ผมว่าคนเรามีเพื่อนมี
เท่าไหร่ 1,900
FC นะที่พี่ดมบอกว่าถ้าเรามีพวกเราจะได้ของถูกนะไม่ได้โดนถูกหลอกนะถูกจริงๆถ้ามีเพื่อนดีนะถ้ามีเพื่อนไม่ดีก็โดนถูกหลอกนะอันนี้เรื่องจริงนะอันนี้
อ่า ครับผม ดาว
เขาเรียกว่า
กี่ดาวปกติ 3 ดาวแต่อันนี้ไม่รู้กี่ดาวแล้ว
ปู่ย่าตายายปู่ย่า แม่ปู่ย่าตายายนะเพราะว่ามันเยอะจัดนะปู่ย่าตายายดาวนะหลายดาวน้องๆที่ติดตามมาก็รู้นะว่าทั้งหมดนี้กี่ดาวนะ
หลายดาวเลย
นี่18 ดาว
เอาไปนับเอาแล้ว
18 ดาว
และอย่างกระจกอย่างเงี้ยพี่ให้ concept เขาว่าไงกับนายหมัดว่าจะเอาแบบไหนเขาถึงตัดมาได้แบบนี้พี่
คือผมสไตล์ของผมคือชอบนกอินทรี
นกอินทรี
มันโหดเวลาตอนสมัยเราขับรถบัสสมัยก่อนนะ
ยังไงก็ให้มันเป็นนกอินทรี
นกอินทรีแล้วก็ออกมาแบบไหนก็ได้แล้วก็ ทีนี้ก็เลยเป็นรมเด็กระนองเนี้ยคือ
อ๋อข้างล่างก็จะเป็นเด็กระนอง
แล้วที่ความชอบของเราคือสติกเกอร์นี่มันต้องเหลืองแดงมันจะตัดกัน
นกอินทรี มันตัดกัน
มันจะตัดเวลาเรารถ เวลารถมาพูดเนี่ยมันจะสะท้อนแสงชุบมันจะช่วยให้การขับรถด้วยกันเนี่ยมันจะเฮ้ยมี เหมือนกับเราเฮ้ยการชัดเจนมันดีขึ้นนะฮะ
สวยจริงๆพี่ขากระจกเดิมไหมนี่
จกมาจากหัวเลยครับมาจาก
อ๋อตัวนี้มันพับไฟฟ้าได้ไหมพี่
พับได้ครับเดี๋ยวจะพับให้ดูนะ
เดี๋ยวไปดูหน่อยโชว์นิดหนึ่ง เวลาขากระจกพวกนี้ถ้าเป็นรถ หัวเปอร์เฟียรถหัวนอกๆเนี่ยเขาจะพับหลบเวลาจอดโอ้โหโคตรเท่เลยพี่ โอ้โหอย่างเท่เลย ถ้ารถเดิมเขาปีไหนพี่พอทราบไหม
ผมไม่ทราบเพราะว่า
ไม่ทราบใช่ไหม
นะ
ไม่ใช่ไอตัวรถพี่อะตัวรถเลยไม่ใช่ตัวหัวนะ
มันอยู่ใน
ในเล่มอ๋อคร่าวๆจะไม่ได้แต่ก็เก่าอยู่
เล่มครับ แต่ว่าความจำพี่ไม่ค่อยดีนะ
แต่ว่าหัวมันจะปีใหม่หน่อยเหมือนว่าเอามายกหัวมาใส่
ใช่ใช่ใช่
ก็ได้จดทะเบียนเรียบร้อยผมเห็นวันนั้นพี่เอากระจกบานนี้ออกอ่ะ
อ๋อผมมาเพื่อน้องเข้าใจไหมว่าสติกเกอร์นี่นะ สติกเกอร์
<laughs>
15,000
เป็นความรู้เป็นความรู้
แล้วกระจก 4,000 ถ้าเป็นน้องจะลอกสติกเกอร์ออกไหม
<laughs> เพิ่งติดด้วย
พี่ยอมลงทุนพี่ยอมลงทุนซื้อกระจกใหม่อีกบาทหนึ่ง
แกะกระจกเลย อีกบานหนึ่งเพื่อที่จะไปตรวจ
พอจะเราตรวจสภาพเราก็เอาออกอันนี้ไป
สภาพ ไอ้วัยรุ่นแต่งรถเขาจะรู้กันแหละแบบนี้
นะ คือถ้าคนใจจริงอ่ะมันแหมสติกเกอร์เราเป็นรอยนิดเดียวมันเจ็บปวดทั้งน้ำตาถ้าคนรักอะไรก็ต้องอย่างนั้นนะเหมือนกับแหมเมียเราโดนข่วนหน้าอย่างเงี้ยมันเจ็บปวดนะ
ถอดคือลงทุนมากเลยผมดูถอดกระจกเก็บเลยอ่ะ
ใช่แล้วก็ไปเสร็จแล้วก็ออกมาใส่เลย
แล้วก็ใส่กระจกใส ออกมาก็ใส่เลย
โดยร้านกระจกยังงงนะ ร้านกระจกยังงง
<laughs> คุณทำอะไรแล้วแต่ว่ากระจกบานนั้นก็เก็บไว้อยู่พี่
คุณทำอะไร หนูนะห่อไว้อย่างดีไว้ตรวจปีหน้า
ก็เอาไว้ แล้วก็พอข้างบนก็จะมีไฟเขาเรียกไฟอะไร daylight ไฟตาเน่ไฟอะไร
นี่ไม่ใช่นี่สปอตไลท์เพราะ
สปอตไลท์เดนจิอ่ะ
มันเป็นสไตล์ผมนะคือว่า ไฟปัตตาเน่นะของคือว่าที่ผมไม่ชอบมันนะเพราะว่ามันบาดมือผม
อ๋อไอที่
<laughs> ผมก็เลยไอ้ที่หมวกอ่ะมันชอบบาดมือเวลาล้างแล้วทีเนี้ยเราจะถามว่าความรู้สึกนะมัน
ใช่
มันสวยก็สวยจริงแต่มันความรู้สึกที่ว่าเรามันแตกต่างกันเราจะชอบสไตล์
สปอตไลท์อย่างเดียว
แบบนี้แล้วก็ตุ๊กตาเอารถกี่คันน้องก็เห็นนะพี่จะทรงนี้ตลอดนะเป็น
10ดวง ใช่จะมีสปอตไลท์แถวเดียวตลอดไอ้ 344ก็แบบเนี้ย
แล้วก็มีธงสองคู่หนึ่ง
ทรงต้องมี
นั่นแหละเป็นสไตล์นี้อันนี้หูกระจกนะสนใจนะได้นะแข็งแรง
ประมาณนี้ skirt กันชน อ๋อของพี่ขายหูกระจกอยู่แล้ว
นั่นนะเนี่ยแหละน้องดูนะสเตนเลสงานหน่วยแล้วก็ไม่มีขี้กากขี้เกลือด้วยนะเห็นไหม
อ๋อถ้าหูยึดตัวนี้พี่รมมีขายทั้งฮีโน่ทั้งอีซูมั้งผมดูอยู่
ใช่แข็งแรงแข็งแรงมากเลยทนทานสำหรับน้องๆที่ใส่นาซาเยอะๆนะพี่หลงมีปัญหาเยอะมากเลย
อ่า จากประสบการณ์ใช้จริง
โหลืมเลยพวกนี้ลืมนะฮะ
มันชอบหักชอบงอชอบร้าว
หูมันแตกเวลานั้นหูมันแตก
หูมันแตกมันหนัก
นาซาที่ใส่เยอะๆนะมันเขย่าเขย่าปั๊บเนี่ยหูจะแตก
ก็คือจากประสบการณ์พี่รมเคยใช้จริงแหละมันพังก็เลยพี่รมเอามาใช้มันดี
เอามาใช้เองเอามาใช้เองก่อน
ก็เลยมาขายต่อ
แล้วเพื่อนเขาเฮ้ยเรามึงทำให้กูมั่ง
ดีบอกต่อ
ก็เลยทำเป็นจำหน่ายนะฮะ
ยังด้านข้างนี่มาเลยเหรอครับไอ้บางตอเงาเนี่ย
อ๋อนี่มันมากับหัวมาชุดนี้เลยครับอันนี้เรามาตกแต่งเอาใหม่ครับ
แต่ว่ารถนอกมันก็จะประตูอย่างนี้เขาเรียกว่ากระจกสองขาเนาะนี่ก็
ใช่ใช่
มองเห็นจริงๆใช่ไหมไม่ได้ติดหลอกอ๋ออันนี้ของแท้เลยใช่ไหม
เห็น นะ
อ๋อแต่บ้านเราส่วนมากจะติดหลอกกัน
ใช่ใช่อันนี้มองเห็นนะ นี่มา
จะสวยวันนี้พี่รมทำอะไรครับ
คือว่า เอาวันนี้จะ เวลาว่างเราใช้เวลาว่างคือที่พี่รมบอกนะใช้เวลาว่างหาเงินอย่าใช้เวลาว่างเสือกเรื่องเพื่อนนะเพราะมันไม่ได้ตังค์นะจริงๆนะอันนี้เรื่องจริงนะน้องๆหลายคนนะนี่ครับจริง
แล้วคันนี้ยังจัดดีเจอยู่ไหมพี่
เอาคันนี้ก็จัดอยู่นะแต่ว่ายังไม่สมบูรณ์
คันนี้ก็จัด ยังไม่ค่อยยังไม่เต็มระบบ
ยังไม่สมบูรณ์เนี่ยผมก็จะเดี๋ยวนี้ก็ใช้เวลาว่างซ่อมรถเวลารถวิ่งงานจริงๆอ่ะเราจะได้หากินได้ไม่ใช่ว่าเฮ้ยพอรถเราวิ่งงานพังเราก็ไม่มีรายได้แล้วใช่ไหม
เดี๋ยววันนี้ขอสองคอนเซปต์นะครับกับเจ้าคันเขียวอีกคันหนึ่ง
ครับ
ไอ้เจ้าคันเขียวเนี่ยผมก็ตามตั้งแต่สีเดิมผุๆเลยนะเอาจริงๆ
ใช่ใช่ใช่
แล้วทำที่อู่ไหนไม่รู้เนี่ย
อันนี้เป็นอู่บักพวกกันอู่รถบัสอู่ลูกศิษย์ลูกหา
อ๋อ
ก็เคยเหมือนกับเราทำงานอยู่ด้วยกัน
ก็เห็นไปถ่ายอยู่เรื่อยแล้วตั้งแต่ตอนทำ
ใช่ใช่ทุกอย่างน้องเราต้องลงทุนถ้าเราคิดว่าเฮ้ยเรารถอ่ะที่พี่รมบอกไม่เคยเก่าในสายตาเราก็คือว่าเฮ้ยถ้าเราคิดว่าเฮ้ยมึงจะไปทำเพื่ออะไรเพื่อเงินสิครับถ้าเราทำรถสวยๆมาใครก็อยากติดใช่ไหมถ้ารถเราสภาพไปยังคงง่ายๆใครจะจ้างเรา
เดี๋ยว สาวๆก็เหลียวมองพี่ถ้ารถยางเงาๆ
อันนี้ชัดเจนชัดเจนชัดเจนมาก
<laughs> ชัดเจนเอาไปเราดูรถบัสต่อเลยนะพี่
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบได้ครับได้ครับเก็บขวด
รบกวนทีเดียวเลย พี่ผมลืมถามอันนี้มันเครื่องเท่าไหร่นะ
อันนั้นน่ะ 195ครับ
ตอน นี้คือเป็น
ยกมาใหม่เป็น SO 7D 195อันเก่านี่มันได้เป็นอะไรก็พี่ดงก็จำไม่ได้นะมันประมาณ 100กว่า
195 อ๋อ 195 เป็นเครื่อง 195โอเคพี่ต่อ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับถ้าใครนะครับที่สนใจดูคลิปเจ้ารถบัสต่อกับพี่รมเด็กระนองนะครับรอติดตามชมคลิปหน้านะครับต่อจากคลิปนี้เลยนะขอเวลาตัดก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้พามารีวิวนะครับรถ10ล้อวิ่งน้ำรมเด็กระนองนะครับที่เป็นออกมาจากลูกจ้างเขามาเป็นเจ้านายตัวเองนะฮะตอนนี้แกมีทั้งรถ10ล้อวิ่งน้ำจืดน้ำเค็มเบอร์โทรตามนี้เลยแถมยังชอบแต่งรถตามสไตล์ของแกนะครับวัยรุ่นนี่เห็นชอบสาวๆนี่เห็นจะเป็นต้องกรี๊ดเลยทีเดียวเชียวแล้วก็คลิปหน้า EP หน้ามาดูรถบัสนะครับแล้วก็บทสรุป ราคาที่แกต้องจ่ายไปที่จะได้รถมาสภาพนี้นะครับ ต้องต่อสู้กับอะไรบ้างกับ รมเด็กระนองและสุริยา พาบรรทุกสวัสดีครับ
ตอบแชทบ่อยแน่นาบอกคือแม่ก็อย่าสิยิงหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา คืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์ปฏิเสธอ้าย